เด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มากินข้าวแลงนำกันนะจ้า หลังจากที่เฮาลวกผักแล้วก็ตำป่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากินข้าวร่วมกันค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวนำกันนะคะ สามคนแม่ลูกเนาะ แม่ก็ได้ลวกผักกับไอ้ป่นค่ะ มากินกับ โอ้ย ผักก็มีแต่ผักแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ มีข่า มีผักหวานบ้าน มีผักผงชูรส แล้วก็ผักตำลึงนะคะ แล้วก็มีบักเขือคืนนะคะ ผสมมาสี่ห้าหน่วย นี่แหละค่ะ มักกินแนวนี้แหละค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ นี่ลูกว่าเยี่ยมเยี่ยมนะคะ ส่วนลูกนั่นนั่งกินข้าวกับแม่ซื่อๆ จ้า แต่ว่ากินกับแม่บ่เป็นดอก กินได้ก็คือนั่นค่ะ น้ำปลาเนาะ กินน้ำปลา ทอดไข่ ต้มไข่ กินได้ส่ำนั้นล่ะค่ะ เด็กน้อย เห็นแม่กินเป็นตาแซ่บ เพิ่นก็อยากกินนำอยู่ แต่ว่าชวนกินแล้วก็บ่กินนะคะ กินบ่เป็น เพิ่นว่า บ่ต้องสืบเด้อค่ะ ว่าเป็นหยังคือมานั่งกินข้าวกับพื้นแนวนี้นะคะ แถวบ้านก็กินกันแนวนี้แหละค่ะ นั่งกินกับพื้นนี่แล้วมันจั่งแซ่บนะคะ บ่ได้ไปนั่งโต๊ะนั่งเตียงอิหยังกินดอก ถามว่ามีบ่โต๊ะ โอ้ย บ่อยากสิเว้าเลยนะคะ ว่ามีหรือบ่มี อะ ไหนๆ ก็บอกถึงโต๊ะกินข้าวละ สิเว้าให้ฟังนะคะ โต๊ะอันแรกที่ซื้อมานะคะ ประกอบไปด้วยเก้าอี้สี่อันค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันเหลือสองอันละค่ะ แล้วก็กลายเป็นหม่องตากผ้าเรียบร้อยนะคะ หม่องวางของเรียบร้อย ตอนแรกก็ตั้งใจมาสิซื้อมานั่งกินข้าวให้มันดูเก๋ๆ นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้เนาะ ผลสุดท้ายก็กลายเป็นหม่องวางของนะคะ ส่วนโต๊ะอันที่สองเป็นโต๊ะกลมเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันลดราคา แฟนก็เลยถามว่าเอาบ่ เอาบ่ บัดหาเฮาได้นั่งกินข้าว ก็เลยเอามาติละเฒ่า ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดฮู้บ่คะ ผลสุดท้ายก็วางของคือเก่าค่ะ ไหนๆ ก็มีมาแล้ว คันบ่ใช้กินข้าวก็วางมันของนี่ล่ะ ส่วนอันที่สามว่าสิบ่ซื้อแล้วเด้ เพิ่นบอกว่า โอ๊ย ซื้อโต๊ะอันใดมาก็บ่ได้กินข้าวจักเทื่อ เฮาซื้อมาใหม่เนาะ ก็ได้มาอีกอันหนึ่งค่ะ สีดำนะคะ สี่เหลี่ยมเข้ามุมพอดีพอดี บ่ได้เอามาไว้กินข้าวนะคะ เอามาไว้วางเครื่องครัวคือเก่าค่ะ นี่ล่ะค่ะ วาสนาคนมีโต๊ะแต่ว่าบ่ได้นั่งกินข้าวกับโต๊ะนะคะ ซ่างมันค่ะ ซ่างมัน เรื่องโต๊ะผ่านไปนะคะ นี่มาเว้าเรื่องกินเฮา นี่ ลูกก็ว่า แม่ แม่ แม่คือกินผักเป็นตาแซ่บแท้ ให้หนูกินนำแหน่ ก็เลยว่า เอาติล่ะลูก เอาติลูก ลองซิมเบิ่ง นี่ เพิ่นก็เด็ดใบนะคะ ว้าย เว้าแล้วก็อยากเห็นกิน ลูกกินผักนำ กินผัก กินไปกินมา อร่อยมากแม่ อร่อยมากแม่ เพิ่นว่า แต่ว่ากินได้คำเดียวนั่นล่ะค่ะ เด็กน้อยกับผักจักแม่นอิหยังจ่างบ่ถืกกัน ส่วนแม่นั่นนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ แม่นี่มักมากินข้าวกับลวกผักนะคะ แซ่บคักแซ่บแน่ กินแบบนี้ล่ะค่ะ แซ่บๆ ค่ะ บ่ต้องไปกินอิหยังมากมายดอก มีแนวใดก็กินแนวนั้นเนาะ เก็บผักอยู่นำบ้านเฮานี่ล่ะ มาลวก มาจิ้ม มาอิหยัง มาตำแจ่วขึ้นนะคะ ตำแจ่วก็ตำง่ายๆ เพราะว่าหยังฮู้บ่คะ เป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นเนาะ มีจั่งใดก็กินส่ำนั้นล่ะ จ่มบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนเฮ็ดเอง คันมีคนเฮ็ดให้กินนะคะ บ่เคยจ่มค่ะ แซ่บเบิด ว่าแต่บ่ได้เฮ็ดเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่บ่มักเฮ็ดกับข้าวแฮงนะคะ ส่วนพ่อของเพิ่นนั่นนะคะ ก็เฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ ก็บ่ได้มา อาทิตย์หนึ่งก็เที่ยวอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ คันคิดฮอดลูกแฮงๆ ก็มา อาทิตย์ละสองเทื่อเนาะ ส่วนลูกอยู่กับแม่นะคะ นี่ล่ะก็อยู่กันเมาะๆ แมะๆ ค่ะ นอนอยู่บ้าน พอตกค่ำมานะคะ ยายก็สิมานอนเป็นหมู่ ยายก็สิอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ สามแม่ลูกนี่บ่กล้านอนนำกันดอกค่ะ ต้องให้ยายมานอนนำ เฮือนก็เฮือนเจ้าของ จักย้านอีหยังนะคะ ย้านความคิดเจ้าของกะปานนี้ ย้านคำเว้าลูกกะปานนี้นะคะ ว่าแต่นู่นนี่นั่นท้วงอย่างเดียวนะคะ ไผสิไปกล้านอนนะ อ่ะ โอเค บ่เว้านอกเรื่องแล้วนะคะ เป็นไงคะ หิวนำอยู่บ่คะ นี่อาจจะถ่ายมุมไกลแน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแบบว่าอยากให้เห็นสามคนเนาะ ตั้งกล้องตั้งหยังก็บ่ค่อยเป็น ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นคลิปยาวนะคะ นี่เฮ็ดคลิปยาวให้เบิ่งนะคะ เว้านี่แบบบ่ได้หายใจเลย งืดงืดงืด คนผู้เฮ็ดคลิปแบบ 6 7 8 นาทีนะคะ จักเพิ่นเอาคำเว้าไสมาเว้าเนาะ ซ่างเว้าจนจบคลิป ส่วนข่อยนั่นนะคะ เว้าไปก็ลืมไป เว้าไปก็หลงไป ซ่างมันค่ะ นี่ โอ้ย เว้าแล้วก็หิว